Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ero mora rimaso. Un partigiano, oh vaniria, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, oh vaniria, che mi sento di morire.
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับพวกเรานะครับ Challenger วันนี้นะครับเราก็จะได้มีกิจกรรม event พิเศษนะครับผมซึ่งเป็นทางของทีมงาน Challenger เนี่ยก็มาจัดกันที่สนาม ซี คิว บี นะครับผม event นี้นะครับมีบอกได้เลยว่าโอ้ของรางวัลมันก็เยอะมากมายเนาะใช่ไหมทีมงานเอาของมาไหมเอา sample สักของสักตัวหนึ่งเอา sample sample หยิบของมาหยิบของมาซึ่งจะต้องบอกบอกก่อนนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีทางพี่ๆใจดีจากทางสนาม ซี คิว บี City Center สปอนเซอร์โดยร้าน Firefly Parallax และ War ox นะครับผมซึ่งบอกกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีแจกรางวัลใหญ่นะครับอันนี้ก็จะเป็นทางของ War ox ที่ได้ให้มานะครับผมก็คือเป็น M Point นะครับผมเป็นดอท M Point นะครับแล้วก็จะมีของนิดๆหน่อยๆอันนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบัตร gift voucher จากทาง Firefly นะครับผมแล้วก็เป็นบัตรสนามเล่นฟรีจากทาง ซี คิว บี City Center นะครับแล้วเราก็จะมีของที่ระลึกจากทาง Challenger ให้ไปด้วยนะครับผมบัตรเล่นฟรีแล้วก็ gift voucher ของทาง Firefly นะครับก็จะมีอายุการใช้งานเนี่ยถึง สามสิบเอ็ด มกรานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ไปก็รีบไปใช้นะครับส่วนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาจัดกิจกรรมนะครับผมซึ่งเราไม่ได้เล่นกันเองแล้วทางทีมงาน Challenger เราไม่ได้เล่นเองนะครับรอบนี้เนี่ยเราจะให้ลูกค้าของทาง ซี คิว บี City Center มาร่วมเล่นกับเรานะครับผมแล้วก็แจกของพวกนี้กันไปอย่างจริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสนุกขนาดไหนเราไปรับชมกันครับ เราก็จะมาอธิบายกฎกติกาการเล่นกันนะครับผมซึ่งกฎกติกาการเล่นนะครับผมเกมนี้ก็คือจะเป็นการเกมชิงตัวประกันนั่นเองซึ่งตัวประกันนะครับผมก็จะเป็นซานตาคลอสนะครับ ทำไมหน้าเก่งกัน
มันแน่น
มันแน่นไปทำอะไรมา
ฉีดโบท็อกมา
ฉีดโบท็อกซ์
โอ้ยมันตบหน้ากูทำไมเนี่ย
ตบให้มันกระชับไง
อ๋อหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
เอาหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ไอ้เหี้ยแสบเลย
<laughs> ซึ่งกฎกติกาของเรานะครับผมเราก็จะมีทีมบุกจะเป็นสีแดงทีมรับก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผมซึ่งฝ่ายบุกจะต้องเข้าไปฆ่าแซนต้ายังไงก็ได้ให้มันตายนะครับผมส่วนฝ่ายรับจะต้องป้องกันแซนต้าให้พาออกมาจากนอกสนามได้อย่างปลอดภัยนะครับผมซึ่งเราจะมีเวลาทั้งหมดเนี่ยห้านาที ตายเกิดสามนาทีเคลียร์อีกสองนาทีแต่กฎนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมอันนี้ไม่ตายตัวนะกรณีเกิดการเสมอกันเราก็จะนับลูกโป่ง target นะครับผมถ้า target ลูกโป่งเนี่ยตามตัวแซนต้าเนี่ยมีมากกว่าสามทีม defense จะชนะไปแต่ถ้าเกิดต่ำกว่าสามลงมาทีม attack ก็จะชนะนะครับผมซึ่ง target ของเขานะครับผมก็จะผูกไว้ที่ตัวหนึ่งจุดสีข้างสองจุดนะครับ
ครับ
กระบาลหนึ่งจุดแน่นอน
อ่าหมุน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 
หมุนอ่ะแล้วด้านหลังอีกหนึ่งจุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกโป่งไม่แตก เออ
บอกกู
ใช่ทำยังไงก็ได้ให้ลูกโป่งไม่แตก
บอกฉันจะทำอะไรได้
เอาก็นี่ไงก็เผื่อแบบให้จะโดนหัวก็เนี่ยเอาแขนบังเอาแขนบังเวลาการโดนยิง
อย่ายิงอย่างเงี้ยเหรออย่ายิงอย่ายิงอย่างเงี้ย
ได้ได้
ตามนั้นนะผมเดี๋ยวเราไปเข้าสนามแล้วไปดูกันที่ว่ามันจะมันกันในขนาดไหนผมไป
อ่ะซานต้าพร้อมไหม
ไม่พร้อมอ่ะไม่เคยพร้อม
ตอนนี้นะครับเราก็จะอยู่ที่สนามแล้วนะครับผม
ครับ
อันนี้ก็แบ่งสีแบ่งแล้วเดี๋ยวดูอันนั้นฝั่งนู้นสีเหลือง
อืม
ไหนนะอ่ะหัดแผนไปสิ
อ่ะสีเหลืองหน่อยสีเหลืองเออ
สีเหลืองนะครับผมอ่ะฝั่งนี้สีแดงครับสีแดง
สีแดงครับ
เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันว่าทีมสีอะไรจะได้เป็นฝ่าย ตั้งรับ ทีมสีไหนจะได้เป็นฝ่ายบุกนะครับออกทีมไหนทีมนั้นจะมีสิทธิ์เลือกว่าจะเป็นฝ่ายรับหรือฝ่ายบุกโอเคไหมครับ หัวหัวสีแดงเลือกเลยครับจะเป็นฝ่ายที่มีอ่าฝ่ายคุ้มครองซานต้าหรือฝ่ายดักซานต้า สาม สองหนึ่งเลือกเลยครับ
คุ้มครองครับ
โอเค อ่ะงั้นแปลว่าเอกสารสีเหลืองจะเป็นฝ่ายอยู่ด้านนอกนะครับ ยิงลูกโป่งให้ซานต้าให้หมดอย่าให้ซานต้ามากดตู้ไฟได้ สีแดงมีหน้าที่เคลียร์ศัตรูฝ่ายตรงข้ามแล้วพาซานต้ามากดตู้ไฟเพื่อให้จบเกมทันทีโอเคไหมครับทีมสีเหลืองไม่มีตายเกิดนะครับย้ำสีเหลืองไม่มีตายเกิดส่วนทีมสีแดงสามารถตายเกิดได้ในช่วงแรกที่ทางในสนามจำกัดเวลาโอเคสีเหลืองเข้าจุดเกิดด้านนอกเลยส่วนสีแดงพาซานต้าเข้าจุดเกิดด้านในเลยครับ
เอาแล้วครับปะทะกันแล้วครับปะทะกันแล้ว อ่า
ทีมสีแดงถ้าโดนยิงแล้วสีแดงนะครับ
โอเค
เกิดได้เลย
เอาแล้วครับแซนต้าครับลุกคืบไปแล้วครับแซนต้าลุกคืบไปแล้ว เอาละครับผมตอนนี้ซานต้ามีชีวิตอยู่นะครับ สุดยอดไปเลยครับซานต้าหนังเหนียวจริงๆเลยอ่ะ
ซานต้าตายแล้ว
พิเศษนะครับเอาพิเศษออกเลย
ไม่เป็นไรครับ แล้วแต่ดวงได้แล้วได้แล้วผม
หนึ่งสองสาม
ได้แล้วผม รางวัลใหญ่แล้ว
โอ้ยออกแล้ว อะไร
เดี๋ยว
กล้องนู้นนะจ๊ะกล้องนู้นนะ
ได้ได้หมดครับไหนนะครับโอเค ครับอัดวิดีโอครับอัดวิดีโอ
กล้องนี้นะครับ
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็กิจกรรมของทาง Challenger เราก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปเราก็จะทำการเล่นแบบปกติแล้วนะครับผมก็คงไม่มีเวลามาถ่ายอะไรเนี่ยแล้วเนาะถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนมาดูและสนุกด้วยกันนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม